ดีครับอาจารย์สุธี
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้อยากจะ อ่าแบ่งปันยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมวันนี้มาเจอของจริง
อ่าจริงๆแล้วนะครับก็ติดตามทั้งคุณแท็กแล้วก็กระแตมาเป็นระยะเวลานานนะ
ครับ
แต่วันนี้ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะจับต้องได้แตะต้องได้
ครับ
นะผมเชื่อว่าสิ่งที่ทำนี้จะเป็นพระพร นะให้กับพี่น้องทุกคนและที่สำคัญไม่ใช่เราเป็นแค่ฝ่ายที่ได้รับพระพร
ครับ ครับ
แต่เราจะเป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นด้วยและผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
All My Little Plant นี้
ครับ
นะครับจะเป็นท่อพระพรให้กับพี่น้องนะจากทุกคนทุกแห่งไม่ว่าจะอยู่ที่เชียงใหม่หรือที่ใดก็ตามครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ตัวนี้นักเรียนเขาก็บันทึกไว้เยอะ ก็ เหลือด่างไม่เยอะ เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเอออันเนี้ยใบเนี้ยถ้าเห็นไหม
ผมอะผมว่าเป็นห่วงเรื่องนี้ว่าทำยังไง แล้วเราก็ต้องรู้จักแลบเยอะใช่ไหม